อะไรอะไร โอ้ย <laughs> เออมามามาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา อะไรไม่สุก หมูหมูไม่สุก <laughs> นึกว่าจะหมดหนาวแล้ววันนี้หนาวกว่าเมื่อวานที่มาอีกแล้ว เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้สิบแปดองศาเมื่อเช้านี้สิบเจ็ดองศา แสดงว่าวันนี้วันนี้หนาวกว่าเมื่อวาน รู้สึกว่าจะมีลมหนาวลงมาอีกแล้วเนี่ย อากาศหนาวเนี่ย ชอบที่สุดเลยการภาวนาคืออากาศหนาว อากาศหนาวเป็นอากาศที่เหมาะต่อการภาวนา ถ้าอากาศร้อนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อากาศร้อนเนี่ย นั่งนั่งอยู่ธรรมดาธรรมดาก็มันก็รู้สึกธรรมดามันก็ไม่เห็นมันร้อนอะไรแต่พอนั่งภาวนาหน่อยเดียวเหงื่อเปียกแล้วเออมันก็แปลกอยู่นะ จึงแสดงว่าการการนั่งภาวนาเนี่ยมันใช้พลังงานไม่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ใช้พลังงานเยอะทีเดียวนะ เพราะเวลาเรานั่งโดยปกติมันก็ไม่มีอะไร มันก็รู้สึกธรรมดาธรรมดาไม่ได้ร้อนมากอะไรแต่พอนั่งภาวนาเท่านั้นเนี่ยโอ้เหงื่อ เปียกผ้าเลยทั้งหลังก็เปียกเลย เพราะฉะนั้นถ้าอากาศหนาวนี่ ภาวนาดีเพราะอากาศร้อนมันหงุดหงิดง่าย แต่คนที่รักษาใจไม่ดีมันมันจะ มันจะเอียนไปในทางหงุดหงิด แต่ถ้าอากาศหนาว ร่างกายก็สดชื่นจิตใจมันก็สดชื่น เบิกบานผ่องใสไปพร้อม การภาวนาของเราจะมาทำความสงบมันก็สงบได้ง่าย การจะพิจารณาธรรมมันก็พิจารณาได้ชัดเจน ได้แยบคายดี เพราะฉะนั้น เรามีโอกาสอย่างนี้แหละพอได้อุตุสัปปายะอากาศไปที่เหมาะที่ควรส่งเสริมในการปฏิบัติธรรมของเราแล้ว เราก็น่าจะที่จะเอาเอาโอกาสนี้มาทำความเพียรให้มากเพราะว่าโอกาส ไปประจวบเหมาะอย่างนี้ มันไม่ใช่มีอยู่ได้ตลอดเวลา มันมีเป็นครั้งเป็นคราวพอถึงครั้งไหนเราได้มาเราก็รีบเร่งเอาประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุดแต่ว่าการภาวนากับหลักสำคัญก็ พยายามให้ทำให้สม่ำเสมอ อย่าทำเหมือนไฟไม่ฟาง ไฟไม่ฟางเป็นยังไงมันไหม้เออมาลุกท่วมฟ้าแล้วก็มอดแป๊บเดียวก็มอดแล้ว ใช่ไหมเวลามาทำความเพียรก็เอาจริงเอาจังจนเป็นไข้จนเป็นไข้ตัวร้อนตัวหนาวไปแหละนะเอาเป็นเอาตายแหละ สักครู่เดียว สักวันสองวันแล้วก็ทิ้งแหละอ่อนปวกเปียกไปแหละ แล้วก็เดี๋ยวก็มาภาวนาเอาจริงเอาจังเหมือนไฟไม่ฟางอีกลุกจน จะแทบล้มประดาตาย สักพักหนึ่งมันก็หยุดอีกแล้วทิ้งเลยแล้ว หลอดหลอดแหละแหละโลโลเลเลไป พอเป็นอย่างนี้ไปมันไม่ก้าวหน้าในการภาวนา พอนานไปก็มาเรียกร้องเลยโอ้ยเราเราทำความเพียรเอาเป็นเอาตายไม่เห็นมันได้ผลอะไรต่ออะไรไป แต่เวลาตัวเองหลอดแหละโลเลเหลวไหล ไม่คิดไม่เตือน มีแต่ยกเอาแต่ไอ้เวลาที่ทำความเพียร ไอ้ไอ้มาก เหมือนไฟไม่ฟางขึ้นมาเป็นข้ออ้างอ่ะโอ้ยฉันก็ทำความเพียรมาหนักหนาสาหัสจนเป็นเป็นไข้ตัวหนาวตัวร้อนมาก็ยังไม่เห็นมันได้อะไรต่ออะไร ผลที่สุดเลยท้อแท้อ่อนแอล้มเหลวเลิกไปเนี่ยแล้วนักภาวนาที่เสื่อม เสื่อมไปจากการทำความเพียรเนี่ยก็เพราะเหตุนี้แหละ แต่ถ้าเราทำความเพียรให้สม่ำเสมอเอาจริงเอาจังอยู่เรื่อยๆไปว่าตราบใดก็ตามที่เรายังเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอยู่แล้วเราจะไม่นอนใจในความเป็นคนมีกิเลสของพวกเราเองเพราะไอ้ความนอนใจของเราถ้าเราเปิดช่องเมื่อไหร่เนี่ยกิเลสมันแสดงตัวตนออกมาเนี่ยมันมันครอบงำจิตใจแล้วของเราแล้วเราจะเอาตัวรอดยาก เราจะเป็นข้าทาสของกิเลสโดย โดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ยังไม่มีไม่มีกำลังที่จะไปต่อต้านเขาก็เลยเป็นข้าทาสกิเลสทั้งๆที่รู้ตัวอยู่นั่นแหละ คือรู้รู้ว่ารู้ว่ามันผิดมันชั่วมันเลว ความเป็นข้าทาสของกิเลสแต่มันก็ไม่มีกำลังที่จะไปต่อต้านความใฝ่ต่ำนั้นก็เลยไหลไปตามอำนาจของของกิเลสกระแสของกิเลสมันจะพาไปไหนก็ไป ความโกรธมันจะพาไปด่าไปฆ่าไปตียังไงก็ไปตามมันนั่นแหละ ผลที่สุดเมื่อไหลไปตามมันกิเลสมันก็มียิ่งเพิ่มพูนกำลังวังชามากขึ้นยิ่งมีกำลังที่จะมาขบกับจิตใจดวงนี้ให้หนักหนาสาหัสสาหัสขึ้นนี่แหละคือความนอนใจคือความประมาท ถ้าพวกเราไม่ไม่ประมาทไม่นอนใจแล้วเอา ตราบใดก็ตามที่เรายังเป็นปุถุชนคนมีกิเลสแล้ว เราจะตั้งสติดำรงสติไว้มั่นเพื่อเฝ้าระมัดระวัง ดูแลรักษาป้องกัน ท่านจึงบอกว่ามีสติตามรักษามีปัญญาคอยแนะสอน เราจะดำเนินชีวิตไปอย่างไรก็ตามจิตใจของเราต้องมีสติคือมีความระมัดระวังดูแลรักษาจิตใจของเรา ถ้าเรารักษาจิตใจของเราดีแล้วกายวาจาของเราก็ออกไปในทางที่ดีนั่นแหละเพราะกายวาจาของเราเป็นเครื่องมือของของจิตใจดวงนี้ท่านจึงว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสรรพสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ เห็นไหมถ้าเรามีสติกำกับจิตควบคุมจิตแล้วแต่ตัวดีตัวร้ายตัวชอบตัวชังมันแสดงอยู่ที่จิตเราก็ทันเราก็รู้ทันเราก็ใช้ปัญญาเนี่ยมาแนะสอนหากุศโลบายมาชำระมันมาปัดฝาดมัน สิ่งใดที่ไม่ถูกต้องเราก็หากุศโลบาย เป็นอันเป็นปัญญาเนี่ยแหละมาชำระมาปัดฝาดเช็ดถูเขาให้เบาบางจางลงไปจนกระทั่งถึงหลุดออกไปจากจิตจากใจของเราส่วนอันไหนที่ดีปัญญาพิจารณาเห็นชอบแล้วเราก็หมั่นคลี่คลายพิจารณาและปฏิบัติไปตามนั้น แต่ท่านจึงบอกว่ามีสติตามรักษาปัญญาคอยแนะสอนถ้านักปฏิบัติมีมีอย่างนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอไปแล้วการปฏิบัติของเราก็จะมีแต่ความเจริญมีแต่ความก้าวหน้ามั่นคงในการปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ โดยเฉพาะนักปฏิบัติพื้นฐานของการปฏิบัติเบื้องต้นเนี่ย เบื้องต้นของพยายามอบรมจิตอบรมใจดวงนี้ให้มีความสงบให้ได้ เพราะถ้าจิตไม่มีความหาความสงบไม่ได้แล้วการดำเนินชีวิตของเราจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามมันหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้มันมีแต่ขวัดแขว่งยุ่งเหยิงวุ่นวายไปก็ไม่หาแต่เรื่องหาแต่เรามาก่อกวนอยู่อยู่ตลอด เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะหาความความสุขมาจากไหนเพราะจิตใจมีแต่ความแส่สายยุ่งเหยิงวุ่นวายไปจะทำอะไรจะพิจารณาแง่มุมของอรรถของธรรมมันก็มีมีความชัดเจนมีความแยบคาย เผลอๆก็ไปเป็นความฟุ้งซ่านไปเสียเพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบเป็นเบื้องต้นเนี่ยจึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งถ้าจิตใจดวงนี้มีความสงบแล้วเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตามเราก็มีความสุขได้ เพราะสภาพแวดล้อมนั้นมันไม่ใช่ตัวสุขไม่ใช่ตัวทุกข์แต่ตัวสุขตัวทุกข์มันอยู่ที่จิตที่ใจเมื่อจิตใจดวงนี้มีความสงบมันก็มีความสุขอยู่ อยู่ของมันอยู่ อยู่ตลอด เมื่อเมื่อจิตใจมีความเยือกเย็นผ่องใสเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วการพิจารณาด้าน ข้ออรรถข้อธรรมอะไรมันก็พิจารณาได้แยบคายรอบคอบ แม้จะมีภัยข้างนอกเข้ามาครอบงำเข้ามาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายก็จะก็ตามเถอะ สิ่งเหล่านั้น ไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราได้ เพราะจิตใจไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นมาครอบงำก็เพราะมีมีความสงบเป็นเครื่องอยู่นั่นเองเหมือนกับแดดลมฝนนี่แหละมันมีอยู่โดยธรรมชาติของมันถ้าเรามีบ้านมีเรือนอยู่แล้วเราก็ไม่ปล่อยให้ให้แดดมาครอบงำ ตัวของเราเองได้เห็นไหม เออเราก็อาศัยอยู่ในบ้านเลยสบายแดดมีก็ไม่ถูกแดดฝนมีก็ไม่ถูกฝน เราก็อยู่ในบ้านได้สบาย เออ จิตใจที่มีความสงบเหมือนกันความสงบเนี่ยเป็นเรือนของใจอย่างแท้จริงใจก็อาศัยอยู่ในเรือนอยู่ในอยู่ในความสงบได้อย่าง สุขได้อย่างสบาย แม้จะมีโลกธรรมประเภทไหนก็ตามเถอะแต่มาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายของเราไม่ก็มันก็ไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราได้นี่แหละชีวิตของเราก็จะดำเนินไปด้วยความสุขอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นความสุขที่แท้จริงมันเกิดขึ้นมาจากความสงบ พระพุทธเจ้าจึงทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเราจะไปหาความสุขอันอื่นหาที่ไหนหามาเถอะจะมาเปรียบเทียบกับความสงบไม่มีหรอกจะไปหามาจากกามคุณประเภทไหนก็ตามเถอะมันจะมาเปรียบเทียบกับความสงบไม่มีแต่บัดนี้ขณะนี้เรายังไม่จิตใจของเรายังไม่สัมผัสกับความสงบเราก็เลยไม่มีความสงบที่จะไปเปรียบเทียบกับความสุขทางโลกเขาเราก็เลยมัวเมาลุ่มหลงไปกับกระแสของโลกเข้าไปเรื่อยว่าอันนั้นวิเศษอันนั้นเป็นที่น่าปรารถนาน่ายินดี เราปรารถนาเราต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยวิ่งวุ่นไปเรื่อย ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปชีวิตไม่เคยมีความสงบสุขเลยเพราะฉะนั้นความสงบสุขจะเกิดขึ้นมาก็เพราะการอบรมจิตอบรมใจของเราเองด้วยจิตภาวนานี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าเราจะพยายามอบรมจิตอบรมใจเราแล้วเราจ้งตั้งจิตเจตนาไว้อย่างไรเราก็รักษาเจตนาของเราให้คงเส้นคงวาอย่าให้มีสิ่งใดมาเป็นอุปสรรคทำให้เจตนาของเราไขว้เขวล้มเหลวไปได้ ถ้าเราตั้งจิตเจตนาของเราอย่างหนักแน่นมั่นคงแล้วเราประพฤติปฏิบัติไปตามเจตนาของเราอันถูกต้องนั้นให้เข้าสู่ผลสำเร็จชีวิตของเราก็จะประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านทุกคนมุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอตลอดไปชีวิตของพวกเราก็จะประสบสัมผัสกับความสุขความเจริญได้อย่างแท้จริงด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ เอาหน้ารับพรนะเฮ้ยมีอะไรผอมามามามีอะไรเอามาก่อนจะได้รับพรทีเดียวเลย มามามาขึ้นมา อืม โอ้ยเยอะแยะเลยเออเอาเอามาลงเออเอา อ่ารับพรกันเด้อเฮ้ยมีอะไรเอามามา มายกมาพอยกมาทีหนึ่งเออใครยกมา มีอะไร อืมอืม อะไรอ่ะ เออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถมาเอาล้อมาเอาตั้งใจรับพรซะก่อนตั้งใจรับพรซะก่อน ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ง ติโย วิวัชชันตุสัมภโล วินัสตุบันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทาปัจจายโน จ ตารโอธรรมา ทานติอายุวานโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตยสาม โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต ชายาเสทิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยาสวานส ตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ป วะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ป วะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ป วะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภ วันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน จัดอาหารกันดูแลอาหารกันเด้อช่วยเหลือแบ่งปันกันไป ทานอาหารซะก่อน